הכין ופעל זורח חמה.
โอเคขอบคุณพระเจ้า
טוב יצר כבוד לשמו, מאורות נתן סביבות עוזו.
ฮาเลลูยาเรากำลังจะศึกษาพระ วจนะของพระเจ้า
בינות צבאיו קדושים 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 רוממי שדי.
สวัสดีครับทุกท่าน เราจะเราอยู่
תמיד מספרים
ที่
כבוד אל וקדושתו.
หนึ่งโครินธ์บท
אל ברוך גדול ביד, הכין ופעל זורח חמה. טוב יצר כבוד לשמו, מאורות נתן סביבות עוזו.
ทำไมมันไม่ ยอมปิดแป๊บนึง
בינות צבאיו קדושים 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 רוממי שדי. תמיד מספרים.
มันไม่อยากปิดขอบพระเจ้า <laughs> เป็นแผนของของโปรดของผมปัจจุบันนี้ พี่น้องทั้งหลายผมอยากจะแนะนำอะไรนะ เมื่อคุณยังไม่แก่ใช้สมองดิ เพราะว่าเมื่อคุณแก่แล้วสมองจะไม่สั่งงานธรรมดานะครับ <laughs> ในหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบสามตรัสว่าท่านทั้งหลายจงระมัดระวังจงมั่นคงในความเชื่อจงเป็นลูกผู้ชายแท้อ่าใช่แล้วเราพูดถึงการที่เป็นแมนนะครับกระทิงแดงใช่ปะจงเข้มแข็งนะครับการที่เราเป็นแมนเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเป็นลูกผู้ชายแท้นะครับเราต้องรักพระคัมภีร์เราต้องรักพระวจนะของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าเป็นคู่มือเป็นไกด์ของชีวิตของเราเป็นเป็นหลักเป็นมาตรฐานสำหรับทุกสิ่งสำหรับชีวิตของเราอยู่บนโลกนี้และชีวิตนิรันดร์สืบๆไปผมขออภัยที่เราล่าหลังในการสอนนี่เป็นภาคที่สองเราอยู่หนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อเก้าใช่ไหมครับที่พูดถึงคนที่ไม่ได้รับอาณาจักรของพระเจ้าเป็นมรดกท่านไม่รู้เลยว่าคนธรรมจะไม่ได้รับอาณาจักรของพระเจ้าเป็นมรดกอย่าลงเลยคนล่วงประเวณีคนถือรูปเคารพคนผิดผัวเมียเขาครั้งที่แล้วเราพูดถึงออยู่ข้อนี้หรือเปล่าคนที่นิสัยเหมือนผู้หญิงพูดถึงผู้ชายที่ทำนิสัยเหมือนผู้หญิงตุ๊กติ๊กใช่ปะหรือคนที่เป็นกระเทยนะครับผู้ชายเกิดเป็นผู้ชายมีอวัยวะผู้ชายคุณก็เป็นผู้ชายคุณไม่ใช่ผู้หญิงพระเจ้าไม่ได้ทำผิด ไม่ใช่ความผิดของพระเจ้า ถ้าคุณเกิดมีอวัยวะผู้หญิงคุณก็เป็นผู้หญิง ถ้าเกิดอวัยวะเป็นผู้ชายคุณก็เป็นผู้ชาย อาจจะมีกรณีพิเศษ หนึ่งในล้านหรือสิบล้าน ที่มีคนเกิดผิดมีอะไรผิดพลาดกับอวัยวะเพศ แล้วเขาบอกโอ้ ขาดไส้เกาะเออ เขาไม่มั่นใจว่าเออนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ เช็คได้ ตรวจโครโมโซมใช่ไหมโครโมโซมของผู้ชาย เอ็กซ์ วาย โครโมโซมของผู้หญิง เอ็กซ์ เอ็กซ์ เราก็จะรู้แน่นอน และไม่มีใครเถียงได้เมื่อเราตรวจโครโมโซมสมัยนี้โลกเป็นบ้าแล้วที่เขาถูกล้างสมองและคิดว่าเออผมเกิดมาผมเกิดเกิดเป็นผู้ชายแต่ผมไม่แน่ใจ ผมจะเป็นเพศตามความรู้สึกถ้าคุณเป็นเพศตามความรู้สึกคุณจะผิด <laughs> คุณคุณถูกหลอกนะครับ มีทางเดียว นะครับคือคุณเป็นผู้หญิงหรือคุณเป็นผู้ชาย พระคัมภีร์ สอนว่า คนที่สับสนเรื่องเพศ คนที่เป็นกระเทยไม่ได้รับอาณาจักรของพระเจ้าเป็นมรดกคุณไม่เป็นกระเทย ในพระคัมภีร์ไม่ไม่มีนะครับคุณเป็นผู้ชายคุณไม่ใช่กระเทย คน ข้อที่สิบ คนขโมย ทำไมมีคนขโมยเพราะเขาก็ไม่รักคนอื่นใช่ไหมพระคัมภีร์สอนว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักใครใครไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้า คนที่ขโมยแสดงว่าไม่รู้จักพระเจ้าเพราะการที่จะขโมยเอาของคนของคนอื่นไปอือเอาไป แล้วเขาขาดเขาต้องใช้เขาขาด โอ้มันเจ็บไหมเจ็บ เจ็บนะครับ คนที่ทำแบบนั้นใจร้ายจริงๆนะ มีข่าวที่ออกมา ที่เลยของน้ำลายนะครับผู้หญิงรับเงิน จากรัฐบาล หนึ่งหมื่น บาทและมีผู้ชายถูกผัวถูกผัวแล้วเอาเงินไปแล้วผู้หญิงก็นอนที่โรงพยาบาลกำแพงเพชร ก็ถูกหัวถูกเพราะเงินนะครับ โอ้โห มันน่ากลัวที่เงินทำร้ายจิตใจของมนุษย์นะครับ คนโลภคนขี้เมานะคนปากร้าย คนฉ้อโกงจะไม่ได้รับอาณาจักรของพระเจ้าเป็นมรดกเราจะทุกพิพากษาตามที่ สิ่งที่เขียนไว้ตามสิ่งที่เขียนไว้ในพระคำของพระเจ้า ในสองทิโมธีบทที่สองข้อหนึ่งนะครับเราอันนี้เป็นภาคสองของการที่เป็นแมนแท้เป็นผู้ชายแท้นะครับผู้ชายของพระเจ้า สองทิโมธีบทที่สองข้อหนึ่งตรัสว่าเหตุฉะนั้น บุตรของ ข้าพเจ้าเอ๋ย จงเข้มแข็ง ขึ้น ในพระคุณซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์ จงมอบคำสอนเหล่านั้นซึ่งท่านได้ยินจากข้าพเจ้า ต่อ หน้าพยานหลายคนไว้กับคนที่สัตย์ซื่อ ที่สามารถสอนคนอื่นได้ด้วย เราก็ต้องมอบอันนี้กับคนที่สัตย์ซื่อต้องเป็นคนที่ข้อหนึ่งก็ต้องเป็นคนที่สัตย์ซื่อก่อน ถ้าเราไม่สัตย์ซื่อเราก็รับใช้พระเจ้าไม่ได้ เราก็ต้องสัตย์ซื่อสัตย์ซื่อเรื่องเงิน สัตย์ซื่อเรื่องภรรยาสัตย์ซื่อเรื่องทุกสิ่งนะครับ คุณทำงานคุณต้องรู้ว่ารายได้เท่าไหร่เพื่อจะจ่ายภาษีสัตย์ซื่อในการภาษี พระคัมภีร์สอนว่าถ้าคุณไม่สัตย์ซื่อกับ เงินอธรรม พระคัมภีร์เรียกว่า เงินในโลกนี้ สมบัติอธรรมในโลกนี้ถ้าคุณไม่สัตย์ซื่อกับมัน ใครจะให้คุณสมบัติแท้ที่ อยู่กับอาณาจักรของพระเจ้าใช่ไหมครับ ต้องมอบ นี้ไว้กับ คนที่สามารถสอน คนอื่นได้ด้วย ฉะนั้นท่านจงทนการ ยากลำบากเหมือนทหารที่ดีของพระเยซูคริสต์นะครับ เฮ้ย เราเป็นทหารของพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับอาเมน และทหารของพระเยซูคริสต์ก็ต้องทนปัญหา แล้วสำหรับเราไม่มีปัญหาเพราะอะไร เพราะเรามีพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าเราก็ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีนะครับ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นรับคมเหง คนทำไม่ดีกับเราใส่ร้ายกับเรา เราก็ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีเพราะเรามีชีวิตนิรันดร์ ข้อถัดไปนะครับฟิลิปปีบทที่สองข้อสิบสี่ จงกระทำสิ่งสารพัดโดย ปราศจากการบ่นนะครับ คุณจะรู้ได้ยังไงว่าคริสเตียนเข้มแข็งคุณจะรู้เมื่อมีคริสเตียนที่ เจริญเติบโตในพระเยซูคริสต์เมื่อเป็นคนที่รู้จักพระวจนะของพระเจ้า มีชีวิต แห่งในการอธิษฐาน A life of prayer และเป็นคนไม่บ่น ไม่ต้องพูดถึงขี้บ่นไม่บ่นเลยนะครับ คนที่สามารถได้ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี น้ำท่วมขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี รถเสีย รถมีปัญหา ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี ปั๊มมีปัญหา ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี ไม่สบาย ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี ไม่บ่นนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า murmur นะครับ murmur ถ้าคุณเข้าใจคำว่า murmur murmur คุณจะเข้าใจคำนี้นะครับ มีผู้ชายคนหนึ่งในทุ่งนา หลายชั่วโมงเลย ถูกต้องนะครับ murmur นะครับ เราไม่ทำนะครับ ไม่มีประโยชน์ บ่นก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม เราไม่บ่นเราต้องมีบาปที่มีปัญหาอะไรขอบพระเจ้าในทุกกรณี และเมื่อเราทำแบบนั้น พระเจ้าก็จะช่วยเรา พระเจ้าก็จะแก้ปัญหาของเราได้นะครับ ขอบคุณพระเจ้า บ่นก็ไม่ได้ช่วยใครแต่เป็นเรื่องรบกวนคนอื่นเนาะ และการทุ่มเถียงกัน โดยปราศจากบ่นและการทุ่มเถียงกัน เพื่อท่านทั้งหลายจะปราศจากตำหนิและไม่มีความผิดเป็นบุตรที่ปราศจากตำหนิของพระเจ้าในท่ามกลางยุคที่คดโกงและวิปลาสใช่ไหมวิปลาสผมไม่มั่นใจ ผมพูดคำศัพท์นี้วิปลาสไม่ค่อยไม่ไม่คุ้นเคยดีนัก ท่านปราศจากในหมู่พวกเขาเหมือนดวงสว่างต่างๆในโลกแป๊บหนึ่งเราต้องพักก่อน ไม่เป็นไรไปข้างหน้าก็ได้คุณก็อ่านเองเนาะหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อสิบสี่ตรัสว่าธรรมชาติเองไม่ได้สอนท่านหรือว่าถ้าผู้ชายไว้ผมยาวก็เป็นที่น่าอายแก่ตัวใช่ไหมใช่น่าเกลียดมันเป็นฮิปปี้ผมแบบเบื่อใครใครจะรับรับรับจ้างใช่ไหมไม่รู้ประเทศไทยต่างประเทศถ้ามีผู้ชายผมยาวเราจะเอาเลือกผู้ชายที่ อ่าตัดผมสั้นดูเรียบร้อย ผมยาวก็ดูเหมือนเป็นฮิปปี้ขี้เกียจไม่เอาใช่ไหม เหมือนคนที่ อ่าเป็น rebel ชอบ อ่าต่อต้านต่อสู้กับเจ้านายเราไม่เอาครับ ผู้ชายก็ต้องตัดผมสั้น ใคร มีผมยาวคือผู้หญิงใช่ไหม ถ้าผู้ชายมีผมยาวมันดูดีไม่ดูไม่มันดู น่าเกลียดใช่ไหมมันดูขี้เหร่ ไม่ผู้หญิงมีผมยาวมันดูสวยใช่ไหม หนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อสองเมื่อเราทั้งหลายรักพระเจ้าและได้รักษาพระบัญญัติของพระองค์ เราจึงรู้ว่า เรารักคนทั้งหลายที่เป็นบุตรของพระเจ้าสำคัญมากทีเดียว ที่ต้องมีความรัก ในโลกปัจจุบันนี้ที่ขาดความรักมีคนทะเลาะกัน มีคน ทุ่มเทียงกันกัดกันไม่รักกันนะครับ ใครที่ไม่รักไม่รู้จักพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นความรักนี่เป็น หัวข้อของพระคัมภีร์ ไบเบิลของเราล่าสุดนะครับที่เราทำอยู่ตรัสว่า ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า เราจะช่วยโอกาส อ่านนิดนึงเนาะ ทุกศาสนามาจาก มนุษย์ ยกเว้นศาสนาเดียวที่มาจากพระเจ้า นี่คือศาสนาที่พระเจ้าประทานแก่มนุษย์ ทุกชาติเพื่อ ให้รอดจากนรก เอาไว้ใส่แว่นดีกว่า โอเค วันนี้ทำบุญพรุ่งนี้ทำบาปอีกไม่มีใครสามารถล้างบาปออกไปได้นอกจากพระบุตร องค์เดียวของพระเจ้า นี่เป็นข่าวดีที่ไปทั่วโลก เหตุผลในการเฉลิมฉลอง คริสต์มาส ทั่วโลก ในสิ่งนี้แหละ ไบเบิลไม่ผิดนะผมมาอ่านอาจจะอ่านผิดหน่อยแค่นั้น ในสิ่งนี้แหละ เป็นความรักไม่ใช่ที่พวกเราได้รักพระเจ้า แต่ที่พระองค์ได้ทรงรักพวกเราและ ได้ ทรงส่งพระบุตรของพระองค์ ให้เป็น ผู้ลบล้างพระอาชญาเพราะบาปทั้งหลายของพวกเราหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบเอ็ด ถ้าคุณไม่เห็นด้วยกับพระวจนะของพระเจ้ากับสิ่งที่อาจารย์อ่าน คุณหันไกล จากพระวจนะของพระเจ้าหันหาย จากพระวจนะของพระเจ้าไม่ต้องพูดคำว่าคนละพระคัมภีร์ หรือสอนผิดผิดพิสุทธิ์จงพิสุทธิ์ทุกสิ่ง บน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 จงรู้นะครับ พระเจ้าได้ทรง ปรา ปรากฏอ่า พระอ่าอันนี้สำคัญมากนะพระเจ้าได้ทรงปรากฏ ในเนื้อหนังนะครับ ในโลกนี้ไม่มี ไม่มีใครไม่มีผู้ใดที่แบบเป็นพระเจ้าปรากฏในเนื้อหนัง มีแต่เนื้อหนังไม่มีพระเจ้าใช่ไหม พระในโลกนี้มีแต่เนื้อหนังไม่มีพระเจ้า แต่พระเยซูเท่านั้น คือ มีพยานนี้เป็นพระเจ้า ที่ได้ ทรงปรากฏในเนื้อหนัง ทรงกระทำอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่มากมายรักษาคนป่วยขับผีออก เปิดตาของ ตาบอด ทำให้คนตายฟื้นจากความตาย ถวายเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของเราบนไม้กางเขนและทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย นี่คือพระเจ้านะครับ ศาสนาที่มาจากพระเจ้า ตามที่ได้พยากรณ์ไว้ นานมาแล้วในพระคัมภีร์ ไบเบิล พระเยซูทรง ประสูติจากผู้หญิงบริสุทธิ์ชื่อ มารี สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อบาปของมนุษย์และ ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย จงมาหาพระเยซูคริสต์เพื่อท่านจะ เพื่อท่านจะ ท่านจะจากนรกท่านจะ รอดจากนรก ไอ้ถาม <laughs> มีคนหนึ่งที่เช็คก่อน โอ้ยผิดหวังผิดหวังผิดหวัง โอเค เอ่อหน้าที่สองของไม่ผิดเพราะว่าหน้าที่สองก็จะคล้ายกันครั้งที่แล้ว ผม มาประเทศไทยเพื่อ เตือนคนไทยเนี่ยผมไม่เขียนไว้ให้คนไทยรู้ทำไมเขาเห็นผมในตลาดเขาเห็นเรานะครับ เขาดังแล้วใช่ไหมในประเทศไทยในกำแพงเพชรไทยใครผ่านมาไปไหนมา อาจารย์กับ รักไทยใช่ไหม ใครๆก็รู้จักเราใช่ไหมแล้วขอบคุณพระเจ้า เมื่อเราออกไปประกาศ ผมสังเกตเมื่อประกาศที่งานกล้วยไข่ มีคนที่ ไม่เอาไม่รับใช่ไหมแต่รอบที่สอง หรือรอบที่สาม ได้ยินอีกพระฮะพระเยซู อืมแล้วโอเคขอบคุณพระเจ้ามันเราก็ได้รับกำลังใจด้วย โอเคโทษที อ่าหนึ่งยอห์นบทที่ห้า ข้อสองเมื่อเราทั้งหลายรักพระเจ้าและได้รักษา พระบัญญัติของพระองค์เราจึงรู้ว่า เรา รักคนทั้งหลายที่เป็นบุตรของพระเจ้าเรารักพระเจ้าเราก็จะรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าเราก็จะต้องการรู้จักพระเจ้าเราก็จะต้องการแสวงหาพระเจ้าอธิษฐานอธิษฐานอ่านพระวจนะของพระเจ้า และเช็คดูว่าพระวจนะของพระเจ้า อ่ามันชีวิตเรามันตรงกับพระวจนะของพระเจ้า ใช่หรือไม่เนาะ โอเคขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ แล้วก็คุณเป็นคริสเตียนคุณอธิษฐานเพื่อเราด้วย ในการประกาศในการรับใช้พระองค์ในการที่เป็นพยาน สำหรับพระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน